สวัสดีค่ะ วันนี้ป้าปอก็ซื้อของมาใหม่นะคะ อันนี้เป็นขาตั้งกล้องค่ะ มีไฟหนึ่งดวง แล้วก็ใส่กล้องได้สามตัวนะคะเดี๋ยวมาแกะกล่องด้วยกันค่ะ เดี๋ยวจะรีบ้างเดี๋ยวดู นี่นะคะนี่เป็นหนึ่งชิ้นนะคะ นี่ อันนี้ นี้ค่ะนี่นะคะดูก่อนมานี้ค่ะ น่าจะเป็นขาตั้งที่เป็นสองตัวนั่นนะคะ ไปให้แข็งแรงก่อน อันนี้นะคะมีรูอยู่นี่ค่ะ ให้แน่นก่อน อีกด้านหนึ่งนี่ก็คือได้สองกล้องแล้วนะคะนี่ เดี๋ยวก็ค่ะ นะคะ ตรงนี้ปรับได้นะคะก้มเงยได้ค่ะ ขาตั้งกล้องนี้ปรับได้สองเมตรนะคะนี่กล้องตัวที่หนึ่งอันนี้ก้มได้นะคะทำกล้องแนวตั้งได้สองตัว กล้องแนวนอนได้หนึ่งตัวค่ะเปิดไฟดูนะคะ อ่าใช้ได้เลยค่ะ คุณก็ไม่ต้องไปหาขาตั้งกล้องสองตัวสามตัวนะคะ three in one ได้เลยค่ะ สนใจก็ไปซื้อได้เลยนะคะ ในตะกร้า TikTok ของป้าปอค่ะ